กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเมิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วมื้อนี้เนาะบ่าวจ้ำม้ำก็มา ดองของน้องพ่อเฒ่าเนาะน้องแบบบ้านนอกบ้านนอกอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเลย
เอาเฮาก็เบิ่งสาเหตุหั้นแล้ว
เออ เรื่องที่ละ ติดตามชายเห็ด ชายเห็ดของอันเนี้ยอย่างละ
ทางใดก็ฮักแพงหมดแล้ว
เออเดี๋ยวละเขางานเอาตายเงี้ยก็ได้เอ็ดเจอเอา
ปันขอบปันครัว
ปันดงดาวนี่ปันอะไรนี่
ปันดงปันโทให้ยิงเนาะ
กะจะฮะ อะไรเบี้ยก็ เปิดเด็กไหนก็ก้อยเพียงแต่เลย ขาได้ดู ไปเบี้ยเด็กไหนก็ก้อย
เนาะ สาวหลายใหญ่อยู่ทางในผม
อย่างเราอยู่บ้านเรา นี่สักชิบป่ะนะ
คนนี้ผู้อยู่ก็ได้ร้อย
ดูจะเจ็บแต่มาให้ที่จะเจ็บแปดเก้า
เงี้ยก็มีก็มีชาวแปด
ชาเก้าหรือว่าบ่เนี่ย
มันมืดก็บ่เห็นดอก
สิบตัว
สามสิบได้บ่ไหนเลย
โอ้สามสิบสามสิบนั่นแหละ
เออ ปีสามสิบได้บ่ไหน
อ่า
หอยหอยก็ไปวัดยังนี่วัดผา
เขาเก้า ยังเมื่อย
วัดไปวัดผาได้หน่อย
วันพฤหัสได้มันวันพุธได้
ไม่จากกันวัน นั่นจะพาว่าวัดวัดผา
ชับเลย
แล้ว
อายุแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีเนาะผู้ตรงกลางร้อย
สะดวกสบายนะเจ้าได้เจ้าสบาย
อันน่ะใครมาดกนะ
ปี เนาะเสี่ยวเตา
เฮ็ดดีตัว
ร้อยปี
อันละกับเปิ้ลเนี่ย
พ่อเฒ่าแปดสิบเจ็ด
น่าให้ดูสิเป็นตัว
แม่แปดสิบ
เออขันดกขันง่ายจะได้ไปที่
โอ้น้องเจ๊ตะเนี่ย
อันไม่กี่ก้อย อันเอกก็จะเอากระยากระตาได้โอ้ยมวยจะด้วยเปิ้ลจะได้เอาดอกเชียร์
มันก็ยากกระเทยจะยากกระโถ
โอ้ เนี่ยให้เปิ้ล
ความเห็ดความทาง
ไม่ยิงเลยคือยิงไม่เงี้ยแต่ละดาว
ตักปัน
เออมันยิงมันยิงยิงเงี้ยแต่ละเอ็ดจ้ะ
ว่ามองอยู่ให้ยาจูเลย ยาได้
ไว้เลย
จูเลี้ยงเลย
เจอที่นั่นโดนจะไว้เลยเต้
เลี้ยงมันนะก็ยาเลี้ยงมันนะชา แต่ยาตะกม
แล้วก็
ก็ยา
มาเอาปลาไปที่เด้บ่ มาเอาปลาไปที่เด้บ่
ได้
โง่
เลยยา
เอาปลาน้อยน่ะ
เลยยาชาตะกม
<laughs>
เขามีจานไปเอาเมื่อเราได้ขอเลยผมขอจะสาวกุ้มเลย นี่ก็แล้วกัน Sao cũng đó. Sao cũng mà sai
นี่นะ
cũng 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 cũng
ก็
นี่พอเลย
ก็เรียกลังของเขาไว้
Tại đấy mà đây nuôi.
เลี้ยงมันคอย
Ờ, tàu
Liên lạc mình khơi.
tàu hai chúng bên thì cái nào sóc.
Đi, vâng ơi, thế học khai một lạc hàng chú ui lốt góc lốt.
บ่
Ờ,
บ่
chậm găng lốt khai một lạc rồi.
เปลี่ยนเด้เปลี่ยน
Chị
เปลี่ยนแปลง
บ่
บ่ล้าน
น้อง
เท่าแล้วโม
Thao leo. น้ำตาจะรัก
เปลี่ยนแปลงเด้ บ่เท่าก็เป็นเคยบัด
Ờ,
ได้ที่ละมอ
โอ้
hả?
ขอบใจขอบใจ
Mà lỡ
50 ปลาย
Thế à mà bao nhiêu? À mà nó อายุไม่ได้เยอะกี่
อายุละ
หกสิบปลาย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
กำลัง
ลื่นก็ชิดถึง
ลืมคิด
Ừ.
บัวดูไป
น้องบอลยกไปก่อน
ฮะ บ่พอแล้วหั่น
ตายไม้ตายแล้วไม้ตาย
ตาย
ตายไปเลย ตัวต่อเลยก็แล้วแม่ก็ต่อ แม่ก็ต่อแม่ก็ต่อหมดเนาะ แล้ว
อันไหนคือกัน เต่าเกีย
<laughs>
กันเฮ็ดบทบันทึกสู่ขอบ่าวสาวให้แก่นางแต้วเนาะ โอ้ จากมาครับ อายุสามสิบห้าปี เป็นบุตรของข้าวและใต้ชื่อแม่นางทองซึ่งเป็นประชาชนบ้านสามัคคีไซ เมืองอาจจะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ได้ตกลง มาขอหันท้าวบุตรี อายุหกสิบ เจ็ดปีซึ่งเป็นบุตรของท้าวตายและแม่ตาย ซึ่งเป็นประชาชนบ้านสามัคคีไซนครโคก เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ค่าสินสอดรวมทั้งหมดห้าล้านกีบ งัวหนึ่งโต อยู่หันแม่นบ่มีหยังเนาะ บัดนี้ฮอดมือแต่ง ขึ้นพร้อมตัวเท้าแม่น ได้ถอกเงินหรือมอบเงินเป็นจำนวนนั้นสี่ สี่ล้านกีบเพราะว่าเฮาขึ้นเพราะบ่ได้บ่ได้ใช้นะ
ใช่แล้วเนาะ
เออสิใช้แล้ว บัดนี้ แปลว่ารวมอยู่นี่หันมือฮอดมือแต่งหันแม่นจะได้ยังยังค้างอยู่เงินสี่ล้านเนาะ เออ บัดนี้งัวหนึ่งโต หมูหนึ่งโตฮอดมื้อนั้น บัดนี้ ສ່ວນສິນສອດທີ່ເຫຼືອແລະຄ້າງໄວ້ນັ້ນແມ່ນເປັນຈຳນວນເງິນຫັ້ນແມ່ນสี่ล้านคือเก่าแหละอยู่ในนี้เนาะ ของมือฮอดมือแต่งมือนั้นเด้แปลว่าตัวนี้หันมัน อ่าส่วนสินสอดที่เหลือและค้างไว้บ่ได้ค้างเด้อตัวนี้เด้อบ่มีหยังค้างของตกลงเลยเด้
เออบ่ได้ค้าง
แม่นบ่มีหยัง
บ่ได้ค้าง
เออ บัดนี้ฮอดมือแต่งแม่นเดือนสี่ปีหน้าปีสองพันยี่สิบห้า ส่วนฮีตคองประเพณี ฮีตคองภายยิ่งหั่นหม้อสองหน่วยเงาสองบ่วงกระตุกสองหนาไก่หกตู้ หมูหนึ่งตู้ มักปัดหนึ่งสายโอหนึ่งอัน นี่ภายยิ่ง ละ เยอะนะเขียนอยู่ตรงนี้กลางเส้น เยอะเนี่ยเยอะ ขีดคองภายซ้ายนี่เสื้อนอนหนึ่งเครือสาดหนึ่งพื้น สิ้นแพร อ่าผ้าเข่าสามผ้าเราให้สามให้ ส่วนฮีตคองอื่นๆ หรือว่าเป็นกกหากอันนี้หันเฮาบ่ได้เว้าถึงเนาะเพิ่นเว้าเองเรื่องกกหาก กกหากทั้งหมด อ่า อันนี้หัน อันหมายเหตุ อันภายซ้ายจะได้ อ่านี่หมายหมายเหตุนี่เด้อบอนหมายเหตุนี่ภายซ้ายนี่จะได้เส้นมอบหน้าเนาะ อ่าครึ่งหนึง แม่นมอบให้ลูกและเมีย ถ้าภายซ้ายยังอยู่นำกัน แม่นเฮ็ดกินนำกัน จนหนีจากกันเว้าซั่นเถาะ
เออแล้ว
เออ ถึงชื่อถ้าว่าหนีจากกันแล้วโทนี่เสียเมื่อพี่ก็เมื่อ เว้านั่นลงเลยแม่นตัว
มันหมดเลยนะ
เออมันหมดแล้ว
เออ
อันนั้นแหละจึงว่าจึงว่าให้มันเสนอให้รับรู้นำกันบอนตัวนี้เด้
มันละเอียด
บอนมันชีคันเฮาบ่แปลให้มันสิยาก
มันละเอียด
เออให้มันละเอียดบอนนี้นะ
สบาย
ให้เฒ่าแก่รับรู้นำกันหมู่คู่เฮาอยู่นี่นั่นนะ
เออ ตอนไปเราตะนัง
สองกำสองฝ่ายจะน้อยว่าเอ้ามอบให้เฮ็ดซื่อๆเด้
อ๋อ
มันตายแล้วก็เจ้าเมื่อแล้วก็แล้วคันเจ้าอยู่หันเจ้ากินหันมันบ่บ่พอคนเฮาสมมุตินะคันเราอยู่ก็แฮ่งดีเด้
โอ้
เออคันเราเมื่อเราก็เมื่อนะอันนี้เฮาอิง เว้าให้บ่ได้ อืมคันว่าเว้าพื้นว่ามีลูกนำกันอีกอยู่หันเลยเว้ยลูกใหญ่เลยค่อยบ่เมื่อแล้วบางทีอยู่นำก็มีคนเฮานี่สมมุติว่าบ่มีลูกเฮาอยู่บ่เป็นเด้บ่มีผัวเลยบ่ติเขาดอก
เห็นบ่
อืมเฮ็ดดีแล้วตัวเว้ย คันเฮ็ดดีแล้วก็เซ็นเท่านั้นเด้
เห็นแล้วฉัน
อืม ย่านว่าย่านว่ามีแนว นั่นน่ะนี่หั่นนะ
ว่าขัดของ
อืม นี่เด้อ มาเหตุก่อนยังคือว่าอ่านบ่ทันหมดเด้อเนาะ อืม เออเนาะไปก่อนเด้อกินพร้อมตัวเช้าเนาะ
จะท้องตัวเท่าว่าล่างเนี่ย
ใช้ละไปให้ ทั้งหมดบัดนี้ อันนี้ปัญหาหนึ่งเนาะอันนี้เฮาเว้าเพื่อ ถ้าชายนี่ยิ่ง อ่า โดยบ่มีเหตุผลหั่นเนาะคิดจะปะเลยปะคิดจะเฮ็ดได้เลยแม่นควายหนึ่งโต กับเงินห้าล้านกีบ ส่งพร้อมมัน ถ้าว่า บ่จะได้เลยค่อยเมียนี่คือคาดนึงแบบนี้นะเบื่อหน่ายหั่นนะควายหนึ่งโตเงินห้าล้านกับหน้าตัวนั้นแหละตัวข้างนั่นแหละมอบส่ง ถ้าว่ายิงนี่ชายนี่แม่นสองล้านห้า เออ
พอจะโต
บ่มีเลย ผู้หญิงนี่ แม่นหน้าก็บ่ได้ปะเลยตัวหน้ามอบคืนค่อยบ่จะได้เลย
ปะแต่หน้านะ
ได้
ส่งคืนให้เจ้าเลยค่อยยอมเลยค่อยไปก่อนเด้อนี่สมมุติ
เขาอยู่
นะ
อยู่บนหลัง
ก่อน
เอ๊ะพอแล้วเออไป
ไปเด้อ
ไปเด้อเด็กก้อย
ใจอยู่เดียวเด้อตายฮะ
อยู่ไผอยู่มันเด้อเด็กก้อย
เออ
เยอะนั่นนะเห็นเลย
ตบปานาเว้ย
เออไอ้เดี๋ยวเอาเลย
เจ็ด
มันต้องเมีย
เพื่อเราเนาะ
เอาละ
เต้นถึกเต้นเมาได้เอาได้ดู ฮะเต้น
มีเงินแปดจุดเขียนอยู่นะ
ที่นั้นต้องเอาตัวไหน ฮอดมือแต่งจะเบิร์เทาะชีหลานให้เทาะคุณพร้อมจะเบาต้องเอาด้วยหลาน
อะไรในมันจะเบิร์น
จะเบิร์นะเข็มตะกลับ มีจะให้ต้นไม้
เขียนตายก็ดีเบิร์นเพิ่มเพิ่มความตัวเท้าเนาะ
จะลด
ความตัวเท่าก็ล้านหนึ่งเด้น้องสี่ล้าน
ให้เขียนจะไหนก็ดีเนาะ
เขียนนี้แล้ว
มา
ตะอะไรอยู่อน กดอน
nhẹ cho bạn này luôn nữa nó khể
นะ
ờ
ลังตัวไหน
đó
ดี บัตรกระเพาะก็คือ ของแรกประกอบนี่นะ
ขึ้นความตัวเท้านี่หนึ่งล้านกีบเนาะเราก็ใจแล้ว เราก็ใจเยอะตรงนั้น เออ
การจบแบบไหนพอดีเงี้ย
เข้าใจอยู่ในของมันมีเนี่ย เอาก็มีอยู่เลยทอดมือแต่งก็ทอกชีล้านกันล้านนึงก็แม่นขึ้นพร้อมตัวเท้าเลยค่าดอกรวมมาแล้ว
เอามาตัวโมงเลยเพราะมันจะเป็นอยู่
โอ้
โอ้เด้ได้สิบล้านเรื่องอยู่เท่าไหร่
เดียวแต่ละเดียวเดียว
ไป เจ้าสาวนี่เสร็จ ไป พยานเจ้าสาว เออ
Cho nó cho treo chết chứ. Cho treo chết chứ.
แก้วเจ้า อ่ะเนี่ยเขียนเบิ้งเท่าแก่ แต่เขียนเจ้าแนวก็จบ เช่นไปเจ้าสาวนี่ พยาน
Còn cho là trên bơm đúng không? Mà cái phải nó tạ nhà cho
ใน เส้นเจ้าสาว เส้นเจ้า
nó cái đấy.
อันนั้นเส้นพ่อแม่เจ้าบ่าว เส้นพยานเฒ่าแก่ฝ่ายหญิง
เอ้า
อันก็ได้อยู่ อืม
บ่คือบ่คือบ่คือ ตอนนี้ได้จะจะถ่ายจะถ่ายตอนจะ ถ้า อันนี้เช่น เอาcái nhà chân luôn nhà chân luôn tao nhé mà cái lên mà cái nhà chân bằng
นะ อยู่ภายใน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ามาฮอดนี้ก็เป็น ที่ เสร็จเรียบร้อยเนาะขอขอบคุญขอบคุณนำ เอฟ ซี แม่สุผู้สู่คน ที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ อีกเทื่อหนึ่งเนาะขอฝาก เอฟ ซี เมื่อสู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะเอ้าบ่มีหยังเนาะขอให้ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ อีกเทื่อหนึ่งเนาะโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้สุขกายสบายใจเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่า
เบิร์นตัวเบตัวหนึ่งตัววิ่ง
สบายดี
Bên đây, lại lời đây.
Hả?
Lại lại nhặt cái đấy, quayเลย Cá chia bên mẹ
ขับเฉยอุ่นดาวเยอะnhặt
Nhặt được giống như
โอ้
อันนี้คือบรรยากาศเนาะการมาขอเมียเนาะ
โน่ แบบนี้ อาทิตย์นี้วะเนี่ย
จัด
อ๋อ
จัดให้
ต้องเฮ็ดวันนี้มันต้อง
ไม่คือ เป็นเวียบเนาะ
เฮ็ดเป็นเว็บ ต้องก็จะความความทุกข์เลยเว้ย ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงจังนะ อ่า เท่าแกง
มาให้ไรเจาะดู มาในได้เดี๋ยวนี้คันหาคันนี้ขึ้นมาเลยเฮ็ดได้
ตอบได้เว้ย จะปัดตอบได้เว้ย
ยับยับมาพี่ผู้เฒ่า
เนี่ยจะปัดตอบได้นอมอให้
ติยับมาพี่เจ้า เออมานั่งพี่
มาให้พอลูกไผ่ลานนางนี่เลย
มาหยัดนอมอให้
ยับมาใกล้ๆ
เนาะ และทางนี้ได้จะนอนเลยเลยเตาะแซะแซวนี่ อย่าตกลงปรงใจบ่เห็นดีพร้อมเพรียงเฮียงนากันยังบ่สองกำสองฝ่าย ถ้าว่าตกลงปรงใจจะกะค่าสอบชิ้นชาแก้วชิ้นดอกมาละมาละก็เว้าแล้วแหละเอาเท่าแก่ให้ ห้าล้านตะแกงมาเต้าเนาะ
โก้ยเลยพี่
เอาชัวในห้าล้านงวดตัวนึงหมดเท่านั้นบ่คำบ่มีบ่ เออ สิว่า
ห้าล้าน ครับบ่
ครับ
เห็นดี
ฮะ
เห็นดี
เห็นดีเนาะ
แช่ยังละอยู่เลย
อยู่เลย
เสียอยู่บ่เลยซ่า
อยู่จะเท่าละเมื่อไหร่
อยู่อยู่เมื่อไหร่
และขึ้นความตัวเท่านี่สิครอบเท่าไหร่
ขึ้นตัวไหนเอามาให้
เถาะโบราณ
ล้านหนึ่งเนาะ
โบราณได้โบราณได้
เอ๊ะบาลานเรือ
ตะบนโบราณนี่ตะบนพระนี่
ชักโบราณ
โบราณแช่โบราณนี่
มาแต่งโบราณ
สาวเล็กสาวหลานใหญ่อยู่ทางหลัง
จะให้ไงให้เพิ่นใช่ไหม
ให้ดังให้เราตะบนนี่
ได้จำจะได้ไปยังไงวะ
อันนี้เจ้าบ่าวเนาะย้อนแสง นี่พ่อเฒ่าอันเสือขาวทางกลางร้อยปีนะ
เนี่ยเอามาบู เนี่ยเอามา
ก่อนนั้น
แกงมาตอพร้อมกับเส้นเนี้ย
เนี่ยพร้อม
หน้าทงนึงแม่บ่
เออ
ไปถึงเนี่ย
ละ
นี่นี่เด้อสิว่าไว้ฟังตามผู้หญิงเว้าหั่นนะแต่ว่า ค่าแก้วสินดองอันห้าล้านเนาะ กับงัวตัวนึง กับหน้าทงนึง
เก้า
ฮะ
กมินนี่ไอ้เทนอันอัน ออกการอัน
เออเออเข้าใจเข้าใจ
แปลว่าจูที่นี่เอาจ้าจ้ามันเฮ้ย
แปลว่าเฮ็ดนำกันเนาะแต่ว่าเซ็ตให้ลูก
เออเช่นให้ออนอัน
นี่ก็แม่นมอบให้ลูกเขา
เออคันคันแหกกระจิ คันไป อัน เอา
มันคง
วางเทียตัวพองแหะ สิ้นสุดชีวิต ฉันจ้าอ่อนเอากี่ คันนั้นจู้ก็โย
เออจังรับปะดาวแต่ว่า เรื่องนี้ รายละเอียด
ละเอียด
ละเอียด
เนี่ยก็จะเป็นท่องนึงไปว่า กำชิดร่วมกับบวบคือนี่ แบ่งปันอะไรนะ
คนละครึ่ง
เออคนละครึ่งเบิดใบตะดิน
อันที่ว่าหน้าหนึ่ง
ใบตะดินก็ให้
คนละครึ่งเนาะ
ตอนนะมันตอนมันตรงตอน
จำไปมอบกรรมสิทธิ์ทั้งนั้น อยู่นั้นแหละ
เนี่ย
พ่อเฒ่า
อันอีกตามเฮกตาร์กี่
พ่อแม่บ่าวจ้ำม้ำ
อยู่ในครึ่งนึงก็สิแบ่งคนครึ่งชูรานาเท่านั้นสองเฮกตาร์คนละเฮกตาร์เนาะ เว้านั่นรู้นะ คันว่านาเฮกตาร์เดียวก็คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เออคันว่าชาวห้าก็ชาวห้า จะให้จะให้จักตัว
เนี่ยแบบว่า
บ่ได้เว้าเรื่องให้เด้
โอ้ยจุดรวมเนี่ย
นาทีละ
เรื่องไป
ทางไงทางหลัง
อันไม่ใช่แล้ว
มันเชื่อแล้ว
โทรศัพท์บ่
มันตีคุณมันถึกเรื่องเจ้าบ่แม่นให้นาในบัดให้นาช่องให้ก็เดินก็มีสมมุติ เขาอยู่ใน หัน
รู้ทัน
เออบ่แม่นว่าสิมีให้ให้หน้าหมด
โทรศัพท์เนาะ
จ้าบ่า อ่ะตัดละ
เออ
โอ้ขันแปดแสน
ตกลงบ่เจ็บเอ้ย
นี่แหละอันการขอเมียอยู่บ้านนอกเขาเนาะ
ดีหมดเลยแต่ว่า เออเห็นดีแต่เห็นดีก็สมมุติว่าเขาตกลงแล้วอยู่นำลายเซ็นเนาะ
เลยเช็ด
เออถ้าว่าเขาบ่ตกลงเขาก็บ่เซ็นให้
เออน้องเขาบอกว่าเจ้าเช่นบ่ได้
เออนั่นแหละจังหวะ
บ่ตาเลย
อย่าอมเลย
เคยไม่
มันขนม
คันเจ้าเช่นแล้วมันแล้ว
แม่น
มาพี่มาลิ้นนั่นแหละผม
มา ให้พ่อเฒ่าเรียก
ใช่
เอาอะไรกินกระตักเอา
สองบ่ แต่ว่าเรื่องหน้าหันเขาบ่ได้มอบทางคอยเว้าให้คักละเอียดได้จังได๋พวกเจ้าบ่เข้าใจ
นอนลง โอ้
แต่ว่ามอบให้ลูก
เออบอก
แต่ว่าเฮ็ดกินอยู่หัน
อย่ากิน
ถ้าว่าเราไปก่อนตอนนำลังก็หน้าตรีสิมอบให้ลูกอยู่หันบ่หรือว่าได
มาปันอันนี้
เออนั่นแหละจังหวะ
คันคันเอาดี
เมื่อเสียเมื่อก็เมื่อว่านะ
เอา
ฮะทำกัน
จูกับเบิ้ล
ทำละเอียดได้สมมุติว่ามันจะกะเมื่อก็เมื่อบ่
เออคันแหกกระจืดเจ้า
เออสมมุตินะ
เออเออ
สมมุติว่าเจ้าไปก่อนหรือว่ามันไปก่อนบัดนั้นเลยลูกมันเสียเมื่อก็ได้มันบ่อยู่
เมื่อแล้วคันตะเบิ้ลคือเอาสมมติว่าอัน
แง่เยอะ
เนี่ยจะได้ อย่าบ้าละกะบ้าตุก
ชนเผ่าเราเทนเนาะ
ให้ฟังนำกันครับระหว่างอ้ายกับน้องเราหั่นนะ เออน้องเรา หรือนั่นนี่ก็บ่เป็นหั่นนะนี่ สมมุติว่า บ่าวบุตรีอยู่เนาะแต่ว่าป้าหัน กินอยู่หันลูกหลานก็บ่มีสิทธิ์ไล่เขานี่ว่า
เออถ้าบ่บอกให้เขาแล้วนะ
เออ ถ้าว่าบ่าวบุตรีหันนี่จากหันไปแล้วบ่มีไผแล้วเขาเอาเมื่อได้
เออ
เออเขาสิแจ้งในนั้นใส่
เออแจ้ง
บ่เข้าใจ
โน่น
คันว่าเขาสองคนต่อเขาเลยหันหลังใส่กันเลยก็โย่จะว่าเด้อ เป็นเร็วแล้วแล้ว เจ้าก็ว่าอยากชนใครก็ว่าอยากชนกันแล้ว
ไอ้ละจับมาเขา
สมมติว่า ว่าเช็คโจ้ลูก กูตรุตาเนี่ยตัว
เอาตลูตาเมนตะเบ้านะตลูตา
เออไม่รู้ตาไม่ตอน
มาดู
ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้อง
แล้วว่านี่
เข้าใจ
และเรียกอัพเลย
เออ
โจ้
เออ เออ
เอาไปเลยให้ไปเลย
เดี๋ยวแต่ฉันดูไปแน่นะให้ดีให้คุยให้ยิงคุยไหน
อย่าดื้ออย่าดื้อ
นาทีแล้วเห็นว่า
เอาเพื่อไว้
เนาะเห็นว่าทางนาบาวบุตรีเรามอบเส้นหน้าให้ลูกให้เต้าหันเราก็อยากมีผู้เบิ่งผู้แย่งแล้ว
เออ
บัดนี้เราเส้นให้แล้วว่าเจ้าได้หน้าแล้วว่าเจ้าอยากเบิ่งเราก็บ่ได้
แม่นบ่ให้
บ่ได้
แม่นบ่ให้
เราโชว์เรายังเลยค่อยไปเลยค่อยแม่นบ่ได้
แม่นบ่ได้
เออนั่นบ่ได้
เพราะว่าทางนั้นทางนี้เขาก็เบิ่งคือกัน
เจ้าเบิ่งชุดชั่วชีวังเลยก็จะเป็นแล้ว
เบิ่งหมดหมดชิ้น
ถึงเฮาคือกันแหละ
โอเค
เออแบบว่าผู้นี้บ่มีลูกบ่มีเต้าเลยมอบให้ทางการจะตั้งเนาะ ให้หน้าตาตบเบิ่งไว้เลยถ้าว่าเจ้าเบิ่งบ่ชุดมันก็บ่ให้เจ้าแล้ว อันนี้ก็คือกันนั่นแหละ
แนวมัน
อืม
ละเอียดทุกอย่างนี่จิตมึงเจ้าเวียน
แล้วก็ว่าละแต่
การละเอียดตัวไหนเยอะ
โทษดา ຕົກລົງ
Chụp chụp khe đi bao khe
Đó, đó này bạn. Bỏ ra quá.
ຕົກລົງບໍ່
Chào chào. Lấy phọc.
ເອີ
Lấy phọc.
ຖ້າວ່າ
Nó nào nào.
ໂອເຄ ໄມ່ຮູ້ດິ ຈະໄມ່ເບິດ
Đó rồi. Phải pha đấy quỷ.